สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกสอง เกมที่ สิบแปด ประจำวันอาทิตย์ที่ เก้า มกราคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ขอนแก่น เอฟ ซี เปิดบ้านแพ้กับสุโขทัยไป หนึ่งสอง เมืองกาญยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะระยองไป สามหนึ่ง เชียงใหม่ เอฟ ซี วันนี้เสมอกับราชประชาไป ศูนย์ศูนย์ ส่วนคู่สุดท้ายเนี่ยแพร่กับอุดรธานีเลื่อนการแข่งขันด้วยสถานการณ์โควิดนั่นเอง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยอันดับหนึ่งเป็นตราดครับเก็บไป สี่สิบหก คะแนน อันดับสองสุโขทัยมี สามสิบแปด อันดับสามอุดร สามสิบสี่ อันดับสี่ลำพูนมี สามสิบสาม อันดับห้าชัยนาท สามสิบเอ็ด อันดับหกลำปาง สามสิบ อันดับเจ็ดกับแปดเป็นแพร่กับเมืองกาญมีทีมละ ยี่สิบสี่ อันดับเก้าระนองมี ยี่สิบสาม อันดับสิบถึงอันดับที่สิบสองครับมีเชียงใหม่อยุธยาแล้วก็เกษตรศาสตร์เก็บไปทีมละ ยี่สิบสอง คะแนน อันดับสิบสามระยองมี ยี่สิบ อันดับสิบสี่คัสตัมลาดกระบัง สิบเจ็ด อันดับสิบห้านครปฐมมี สิบหก อันดับสิบหกราชประชา สิบสาม เช่นเดียวกับอันดับที่สิบเจ็ดอย่างขอนแก่น เอฟ ซี ครับ ส่วนอันดับสิบแปดทีมบ๊วยครับก็เป็นราชนาวีที่เก็บไป หก คะแนน เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดถัดไปเกมที่ สิบเก้า วันเสาร์ที่ สิบห้า มกราคมก็จะมีอยุธยาเปิดบ้านเจอเมืองกาญ สุโขทัยพบตราด อุดรเจอชัยนาท เชียงใหม่พบเกษตรศาสตร์ แล้วก็คัสตัมลาดกระบังเปิดบ้านเจอระนอง ตามด้วยวันอาทิตย์ที่ สิบหก มกราคมก็จะมีระยองเปิดบ้านเจอแพร่ ขอนแก่น เอฟ ซี พบลำพูน ราชประชาเจอนครปฐม แล้วก็ลำปางจะเจอกับราชนาวี